วัดดอนโมง ถือเป็นวัดที่ประดิษฐาน รอยพระพุทธบาท สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึง4พระองค์ ประทับรอยฝ่าพระบาทไว้4รอย รอยแรก เป็นรอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากกุสันทะ รอยที่สอง เป็นรอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้าโกนาคบนะ รอยที่สาม เป็นรอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากัสสปะ รอยที่สี่ เป็นรอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้าโคตมะ เป็นรอยพระบาทใหญ่เล็กลดหลั่นกันลงมา ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถสารพัดนึกวัดดอนโมง บ้านดอนโมง ตำบลหนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม อีกหนึ่งความภูมิใจของชาวจังหวัดนครพนม
DJ Erwin.